มาเก็บไม้ฟืนจ้า อากาศร้อน ไม้แห้งเลย แห้งมาก แห้งมากไม่เอา นี่ สวัสดีค่ะ อันนี้คือต้นปีลังกากาสานะคะ ซึ่งใช้กินได้ค่ะ ใช้ทำยาได้ แต่ว่ารายละเอียดนั้นให้ไปดูเอาเองนะคะ ใน Google นะคะ ต้นปีลังกากาสาเดี๋ยวพี่เขียนไว้ให้นะคะ สวยไหม พี่เกน อ๋อ ไหนอะ นี่ ดอกบาน โอ้ยร้อน เหนื่อย กลับบ้าน ต้นกระท่อม ปลูกไว้เมื่อเช้า เมื่อวาน ต้นนี้ปลูกไว้เมื่อวาน ไม่ได้รดน้ำเตียวันนี้ นี่ ยืนต้นสวยแล้ว ขนุน ปลูกไว้ 3 ต้นเมื่อวาน 3-4 ต้น 3 ต้น ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ ต้น ลูกเป็ดแคบแคบ มีนกเป็ดน้ำด้วย ร้อน ร้อนมาก ร้อนร้อนร้อน นี่เก็บไม้ฟืน เก็บไม้ฟืนค่ะ คว่ำเลย คว่ำเลย วันนี้อากาศร้อนเหมือนเดิม พอดี วันนี้ก็อยู่ต่ออีกวันหนึ่งความจริงจะกลับสุราษฎร์วันนี้แล้วนะคะ ไปธุระไม่ ที่ทำการที่ดินอ่ะไม่เสร็จ ก็เลย แก๊สก็หมด <laughs> ต้องไปหาไม้ฟืนมาเหมือนเดิม ไปหาไม้ฟืนมาเหมือนเดิมค่ะ เอามาใช้วันนี้ตอนเย็นนะคะแต่พรุ่งนี้เราก็กลับสุราษฎร์แล้วค่ะ จะเสร็จหรือไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ก็ต้องกลับเพราะว่า ลาหยุดต่อเพิ่มไม่ได้ ก็เพิ่มไปอีกวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็เลยวันนี้ต้องกลับแล้วค่ะ ถ้าเราใช้แก๊สกระป๋องนะแก๊สกระป๋อง3กระป๋องนี่ได้ คือกระป๋องได้1วันกระป๋องหนึ่งประมาณ เท่าไหร่อ่ะประมาณ50 บาท กระป๋องหนึ่งวันละ50 บาท แต่เราใช้ไม้ฟืน เมื่อวานอบหนึ่งอ่ะ มันก็ได้วันหนึ่งเหมือนกัน มันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้ไม้ฟืนเพราะบ้านเราไม่ได้อยู่ติดบ้านคนอื่นมันไม่ ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นและบ้านเราก็ฟ้าง แต่ไม่เราที่พักที่นอนเรามันไม่เกี่ยวกับ ครัว มันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่ คือ อะไรอ่ะ มันไม่เกิดความลำบากอะไรนะ พูดไม่ค่อยถูกอันนี้ คือมันไม่เป็นไรอ่ะ มันไม่มีปัญหา ไม้เล็กๆแบบนี้ไว้ก่อไฟเราก็เอาหมดอ่ะนี่ ไว้ก่อไฟ ส่วนไม้ใหญ่ๆนี่ก็ใส่เอาไปใส่ไฟเมื่อไฟติดแล้วนะ ตั้งเท้าตั้งมือแหละ ทั้งเท้าทั้งมือแหละ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ วันคลิปหาไม้ฟืน มันก็ประหยัดแก๊สได้นะคะ 40-50 บาทต่อวัน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เจอกันใหม่นะคะ